สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกๆ คนจ้า มื้อนี้กลับมาเจอกับข้อยอีกแล้วจ้า ตอนนี้ข้อยก็มาขับรถเนาะจ้าทุกคนจ้า ให้มันแบบว่าเชี่ยวชาญ ให้มันชำนาญเนาะจ้าทุกคนจ้า ก็มาแน่นอนจ้าทุกคนจ้า ก็มีเรื่องมาเว้าสู่ทุกคนฟังอีกเช่นเคยนะจ้า นานแล้วนะจ้าทุกคนจ้า ที่ข้อยบ่ได้มาเฮ็ดคลิปนั่งเว้านั่งเล่าสู่ทุกคนฟังเนาะจ้าทุกคน ก็กลับมาเจอกันในคลิปนี้เนาะจ้า ทุกคนมีความคิดเห็นจั่งใดแน่ที่สามีขอเฮาเนี่ย ไปเล่นแอปหาคู่ ไปเล่นเว็บไซต์ หาฟงหาแฟนหรือว่าหาคู่เนี่ย ทุกคนมีความคิดเห็นจั่งใดจ้ะ เว้าแล้วมาก็ปวดหัวตึบเนาะ ถ้าแบบว่า ถ้าเฮาเจอเรื่องนี้โดยตัวเฮาเองซี้นะจ๊ะทุกคนจ้า คือแบบว่า คือสิเบิดคำเว้าอะนะทุกคน แม่นบ่ คือสิเบิดคำเว้า ก็คันว่าได้ยินสามีว่า เธอ เธอ ฉันขอไปเล่นแอปหาคู่ได้บ่ นั่น อย่างแรกหมายความว่า หนึ่ง เขาว่าสินอกใจเฮาแล้วแม่นบ่จ้าทุกคนจ้า สอง นั่นก็คือ เขานั่นเบิดฮักในโตเฮาแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้า หรือว่าอาจจะยังฮักอยู่ แต่ว่าอยากไปคุยเล่นสอพลอตอแหลกับคนอื่นก็ว่าไปนะจ๊ะทุกคนจ้า มันก็มีหลายเหตุผล แต่ว่าแน่นอนแหละว่า ถ้ามาบอกเฮาตรงๆ ซี้ เฮาก็รับบ่ค่อยได้เนาะทุกคน แม่นบ่ ก็บ่มีไผรับได้ดอกนะ ข้อยคิดว่าเนาะ แต่งงานอยู่กินนำกันดีๆ เอา มื้อหนึ่งสามีบอกว่า ฉันขอไปเล่นแอปหาคู่หาแฟนได้บ่ ว่าซั่น แสดงว่าเนี่ยเขาก็บ่ซื่อสัตย์ซื่อตรงกับเฮาแล้วแม่นบ่ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งที่เขามาบอกเฮาอะนะทุกคนจ๋า ว่าเขาสิเล่นแอปหาคู่จั่งซี้นะ ดีแต่เขาบอกเฮาอันนี้ให้เฮาฮู้โตนะทุกคนจ๋า เว้าแล้วมาก็อุกอั่งเอาเนาะจ้ะทุกคนจ๋า ถ้าแบบว่าเกิดเรื่องนี้กับโตเฮาหรือว่าคนรอบข้างหรือว่าเพื่อนฝูงของเฮาเนาะ สิเฮ็ดจั่งใด สิแก้ปัญหาจั่งใด ในเมื่อสามีสินอกใจเฮาแล้ว สิไปเล่นแอปหาคู่หาผู้หญิงแล้วจั่งซี้นะทุกคนจ๋า
Done now?
Not yet.
Why are you over here?
Because it's a more room here. นั่นล่ะทุกคนจ๋า คือมีคนมาเว้าให้ข้อยฟังนะจ๊ะทุกคนจ๋า มีคนมาเว้าให้ข้อยฟัง เขาก็เป็นเมียฝรั่งอยู่อเมริกานี่ล่ะทุกคนจ๋า ก็แต่งงานอยู่กินนำกันมาก็หลายปีแล้วจ้ะทุกคนจ๋า ก็บ่มีเรื่องนอกจงนอกใจโน่นนี่นั่น แต่พอแบบว่า มื้อหนึ่งเสีย สามีมาบอกว่า บอกเมียว่า เธอ เธอ ฉันขอเล่นแอพหาคู่ได้บ่ ผู้เมียสิว่าจั่งใดล่ะทุกคนจ๋า เนาะ มันก็จุก มันก็อุกอั่งเอาอยู่ในใจบ่ทุกคน สิบอกให้ผัวเล่นก็บ่ได้ สิห้ามก็บ่ได้ เพราะว่านิสัยฝรั่งแฮ่งห้าม แฮ่งห้ามเขาจั่งซี้ เขาบ่แม่นเด็กน้อยนะทุกคนจ๋า เขาไม่ใช่เด็กน้อยที่เฮาสิไปแบบว่าจู้จี้จุกจิกบงการชีวิตเขาโน่นนี่นั่นจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน ฝรั่งส่วนมากบ่มีไผมัก แล้วก็พวกเฮาเองเนี่ยก็บ่มักให้สามีมาชี้นิ้วโน่นนี่นั่น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แม่นบ่จ้ะทุกคนจ๋า ฝรั่งก็คือกัน เขาก็บ่มักให้เฮาแบบว่าชี้นำ แต่ว่าดีอย่างหนึ่งที่เขามาบอกเฮาจั่งซี้นะทุกคนจ๋า ให้เฮาได้รับรู้นะว่าเขาสิเล่นแอพหาคู่โน่นนี่นั่นจั่งซี้นะทุกคน เอา คันเฮาแบบว่า คันเป็นข้อยนะ ถ้าเป็นข้อยนะ เจอแบบนี้เนาะ ข้อยก็สิบอกผัวว่า ซั้นฉันก็ขอเล่นแอพหาคู่คือกันได้บ่ ข้อยสิบอกจั่งซี้แหละทุกคนจ๋า ข้อยก็สิบอกสามีข้อยไปแนวนี้ เธอเล่นแอพหาคู่ได้ ฉันก็เล่นแอพหาคู่ได้คือกัน ข้อยก็สิตอบไปแนวนี้ แต่ว่าข้อยบ่รู้ว่าคนคนเนี้ยเพิ่นตอบสามีไปจั่งใดเนาะ เพราะว่าข้อยเองก็บ่ได้แบบว่าคุยเจาะลึกอะนะ เจาะลึกถามไถ่โน่นนี่นั่นนะจ๊ะทุกคนจ๋า เฮาก็เห็นอกเห็นใจนะ ที่แบบว่าสามีเป็นแนวนี้เนาะ ข้อยบ่รู้ว่าทั้งสองคนเนี่ยเขามีปัญหาอิหยังภายใน มีปัญหาครอบครัวอิหยังกันหรือเปล่าจั่งซี้นะทุกคนจ๋า สามีก็เลยตัดสินใจที่จะไปเล่นแอพหาคู่อะนะ ข้อยก็บ่รู้ปัญหาแบบว่าจริงจังเจาะจง เพราะว่าข้อยก็บ่อยากถามอิหยังแบบว่าลึกๆอะนะทุกคนเนาะ เพราะว่าเฮาก็เข้าใจแบบว่าหัวอกผู้หญิงเนาะ เวลาแบบว่า เจอคำอิหยังที่แบบว่าเฮ็ดให้แบบว่ากระทบกระเทือนจิตใจ มันก็รู้สึกเศร้าอยู่เด้ แม่นบ่ทุกคนจ๋า ขนาดข้อยเป็นคนฟังเรื่องนี่ ข้อยก็ยังรู้สึกว่าเศร้า เป็นหยังสามีก็ต้องเฮ็ดแนวนี้กับเธอนะ ข้อยก็บ่เข้าใจว่าเป็นหยังเขาก็ต้องเฮ็ดแนวนี้ ถ้าบ่ฮักกันแล้วก็หย่าๆ กันไปเนาะทุกคน แม่นบ่ สิมาขอเล่นโน่นนี่นั่น ขอคุยกับผู้นั้น ขอคุยกับผู้นี้ มันก็บ่แม่นแนว มันก็บ่แม่นความนะจ๊ะทุกคนจ๋า เพราะว่าต่างคนต่างแต่งงาน สองคนเนาะ แต่งงานจดทะเบียนกันเรียบร้อย อยู่กินนำกันเรียบร้อยมาหลายปงหลายปีแล้วจั่งซี้ แล้วมื้อหนึ่งมาบอกว่า ขอคุยกับคนอื่นได้บ่ ขอเข้าเว็บไซต์หาคู่ได้บ่ บางคนก็อาจจะปรี๊ดแตกเนาะ สามีเป็นแนวนี้ แต่ว่าบางคนก็ เออ ไปๆ ฉันก็สิเล่นคือกันซี้นะ ต่างคนแบบว่าต่างบ่ยอมกันซี้นะ ถ้าเป็นข้อยนะ ถ้าเป็นข้อย ข้อยก็สิ เธอเล่นได้ ฉันก็เล่นได้ เธอเฮ็ดอิหยังได้ ฉันก็เฮ็ดได้คือกัน บ่มีการแบบว่าเสียปรงเสียเปรียบฝ่ายชายเนาะ ทุกคน เฮามาอยู่เมืองนอกอะนะ ทุกปัญหาน่ะ มันมีอยู่แล้วทุกคนจ๋า แต่ว่ามันสิหนักเบาขนาดใด เฮาสิรับมือ แล้วก็เฮาสิแก้ไขมันได้บ่ ทุกคนจ๋า ข้อยก็บ่กล้าแนะนำเพิ่นไปเนาะทุกคนจ๋า ว่าต้องเฮ็ดนั่นต้องเฮ็ดนี่จั่งซี้นะ ข้อยก็บอกว่าแล้วแต่สิตัดสินใจเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดก็แล้วแต่เจ้า แล้วแต่เธอ ข้อยว่าจั่งซี้นะ เธอก็ใหญ่แล้ว เธอก็เฒ่าแล้ว ผมก็หงอกแล้ว ข้อยว่าจั่งซี้นะ ก็ตัดสินใจเองว่าสิดำเนินชีวิตคู่ไปเรื่อยๆ หรือว่าสิหยุดอยู่แค่นี้นะ ข้อยก็บ่อยากแนะนำอิหยังหลายเนาะ เพราะว่ามันเป็นคู่ชีวิตเขาเนาะ ก็ให้เขาตัดสินใจกันเอาเองว่าเขาสิเลือกทางเดินชีวิตเขาแนวใดเนาะ เฮาก็ได้แค่แบบว่าอยู่ห่างๆ อะนะจ้ะทุกคนจ๋า คอยแบบว่าปรึกษาเล็กๆ น้อยๆ จั่งซี้นะ ข้อยก็เห็นใจเนาะ หัวอกแบบว่าผู้หญิงคือกันน่ะนะ แล้วต้องมาเจอแบบว่าเรื่องราวแย่ๆ เรื่องราวที่กระทบจิตใจขนาดนี้เนาะ เฮามาอยู่เมืองนอกเมืองนา เฮาก็บ่ได้มีญาติพี่น้องอะนะทุกคนจ๋า เหมือนมาอยู่ตัวคนเดียวกระเทียมลีบเนาะ ถ้าสามีพึ่งบ่ได้แล้ว เฮาก็ต้องพึ่งตัวเองอะนะ แล้วถ้ามาเจอสามีเป็นแบบนี้ อยากขอไปเล่นเว็บไซต์โน่นนี่นั่น ทุกคนน่ะ สิบอกสามีจั่งใด ซอยกันคอมเมนต์มาบอกข้อยแหน่ ว่าถ้าสามีขอไปเล่นเว็บไซต์หาคู่เนี่ย เฮาสมควรสิเฮ็ดโตแนวใด สมควรสิเอาจั่งใดกับชีวิตคู่ของเฮาดีทุกคนจ๋า หัวอกผู้หญิงเนาะ ก็ทุกคนน่ะก็อยากมีแบบว่า ผัวเดียวเมียเดียว บ่จ้ะทุกคนจ๋า บ่มีไผอยากเลิกลากันดอก ถ้ามันบ่ได้มีปัญหาอิหยังใหญ่หลวงมากมาย อย่างเช่น ทุบตีร่างกาย ทำร้ายร่างกาย โน่นนี่นั่นเนาะจ้ะทุกคนจ๋า แต่ว่าเล็กๆ น้อยๆ เฮาก็พอสิอดทนอดกลั้นได้แม่นบ่จ้ะทุกคนจ๋า ถ้ามันเป็นแบบว่าแบบนี้เรื่อยๆ เนาะทุกคนจ๋า ความอดทนเฮาก็สิเบิดแม่นบ่ แล้วสิตัดสินใจจั่งใดก็แล้วแต่นะ เฮาก็ คอยซัพพอร์ต คอยเป็นกำลังใจให้เขาจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดอิหยังบ่ได้เนาะ แม่นบ่ทุกคน เฮาก็ได้แค่ซ่อยเหลือเล็กๆน้อยๆ เกี่ยวกับคำแนะนำโน่นนี่นั่นจั่งซี้นะ เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเขาสิตัดสินใจแนวใดจั่งซี้นะทุกคนจ๋า เนาะ ก็เห็นอกเห็นใจเนาะ ลูกผู้หญิงคือกันจั่งซี้นะ เห็นอกเห็นใจคนที่แบบว่าต้องพลัดบ้านจากถิ่นมาอยู่ต่างแดนแล้วมาเจอสามีแบบนี้นะทุกคนจ๋าเนาะ มันก็อุกอั่งเอาอยู่เนาะ ก็เสียใจอยู่เด้เนาะทุกคนจ๋า ก็อาจสิรับได้แน่ รับบ่ได้แน่เนาะ นี่แหละทุกคน ขนาดข้อยฟังแล้วข้อยก็ยังแบบว่าสะเทือนใจ เป็นหยังสามีคือต้องขอเฮาไปเล่นแอปนำ ทั้งที่ก็มีเฮาอยู่จั่งซี้นะ ทั้งที่มีเราอยู่ บ่มีเฮาก็ว่าไปอย่างเนาะ หมายถึงแบบว่าเป็นหมู่กันจั่งซี้นะ บ่ได้แต่งงานจดทะเบียนกัน เป็นหมู่กันซี้ ถ้าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปจั่งซี้นะ แม่นบ่ทุกคนจ๋า เฮายังบ่ทันได้แต่งงานกันจั่งซี้นะ แต่ว่านี่มันแต่งงานกันแล้ว มันอยู่กินนำกันแล้ว ใช้ชีวิตมานำกันแล้วหลายปีแล้ว อยู่ๆก็สามีบอกว่าอยากเล่นแอปว่าซั้น งึดบ่ทุกคนจ๋า บางทีเนาะ จักแบบว่าสามีคิดอิหยังอยู่ หรือว่าเขาเหงาเขาเศร้าบ่จั่งซี้นะ เฮาก็บ่อาจรับรู้ได้เนาะ ในลึกๆอะนะ ในลึกๆว่าเขามีปมปัญหาอิหยังกันซี้นะ เฮาก็บ่กล้าไปเจาะไปถามเขาอิหยังมากมายเนาะ แค่นี้เขาก็เสียใจพอแฮงอยู่แล้วเนาะ แฮ่งเฮาแบบไปถามโน่นนี่นั่น แฮ่งแต่เฮ็ดให้เขาแบบว่าเสียใจเติมอะนะ ก็พยายามให้แบบเขาคิดบวกหลายๆเนาะทุกคนจ๋า เฮามาอยู่นี่แล้ว เฮาได้มาแล้วเนาะ ก็เดินหน้าต่อไปซะ อย่าสิถอยหลังเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้คนนี้เนาะ ทุกคนจ๋า ที่เฮาได้ยินเรื่องราวแบบว่าเศร้าๆแย่ๆมาเนาะ เฮาก็มามอง ข้อยเนี่ยก็มามองชีวิตคู่กับสามีข้อย ว่าข้อยกับสามีข้อยเนี่ยก็มีปัญหากันตลอด มีปัญหากันเรื่อยๆเด้อทุกคนจ๋า สามมื้อดีสี่มื้อด่ากันซี้นะทุกคน มันก็เป็นจั่งซี้อยู่มาตลอดเรื่อยๆ ปัญหานะ มันก็แก้ไขบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อ ก็สิเป็นจั่งซี้ต่อไปนะจ๊ะทุกคนจ๋า ก็เป็นกำลังใจให้แบบว่าสาวไทยคนนี้เนาะจ้ะทุกคนจ๋า ที่เจอสามีแบบนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ข้อยก็ขอโตเลยจ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวไปขับรถต่อก่อนจ้ะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพจ้า โชคๆ หมานๆ ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า คลิปนี้ข้อยขอโตไปแล้วจ้า บ๊ายบาย